สภาพปัญหาของโรงเรียนบ้านอูตูมอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่นั้น เด็กๆต้องเดินเท้ามาโรงเรียน ซึ่งต้องเดินด้วยเท้าเปล่านะครับ เป็นระยะทางกว่า 1 กิโลเมตร ซึ่งในการเดินนั้นเด็กๆต้องเหยียบย่ำเศษหิน เศษขยะ หรือมูลสัตว์จากการเลี้ยงของชาวบ้าน บางครั้งก็มีของมีคมทิ่มตำเท้าจนเกิดบาดแผล และอาจทำให้เกิดโรคติดต่อที่เกิดจากบาดแผลได้ โครงการโตโยต้าคนจริงสร้างสุขปี 2 จึงได้ลงพื้นที่นะครับ เพื่อวางแผนนำยางรถยนต์เก่าที่ใช้แล้ว มาดัดแปลงเป็นรองเท้าคู่ใหม่ ให้เด็กๆได้ใส่ไปโรงเรียนครับ
โตโยต้าคนจริงสร้างสุขปี 2บ้านอูตูมอำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่ หมู่บ้านกลางหุบเขาที่อยู่ห่างไกลจากเมือง เด็กๆที่นี่หลายคนต้องดำเนินชีวิตด้วยการไม่มีรองเท้าใส่ มาเป็นระยะเวลานาน เหตุผลเพราะฐานะทางครอบครัวค่อนข้างยากจน จึงทำให้ไม่มีเงินไปซื้อรองเท้าให้กับลูกหลาน เด็กๆต้องดำเนินชีวิตประจำวันด้วยการเดินเท้าเปล่า เดินทางไปโรงเรียน เป็นระยะทางเกือบ 1 กิโลเมตร ต้องเหยียบย่ำเศษขยะ สิ่งปฏิกูล และอาจเดินเหยียบสิ่งของมีคมจนเกิดบาดแผล ผลที่ตามมาคือ เชื้อโรคสามารถชอนชัยเข้าทางบาดแผลที่อยู่ใต้เท้าของเด็ก เมื่อเชื้อโรคสะสมอยู่เป็นเวลานาน อาจส่งผลถึงสุขภาพอนามัย และการพัฒนาไม่สมวัยของเด็กๆเหล่านี้ได้เช่นกันครับ ประกอบกับภายในหมู่บ้านอูตูมแห่งนี้ มียางรถยนต์เก่าเหลือใช้ ที่สามารถนำมาดัดแปลง แปรสภาพเป็นข้าวของเครื่องใช้จากยางรถยนต์เก่าได้ เราจะตามดูแนวทางการแก้ไขปัญหาเด็กๆขาดแคลนรองเท้าใส่ และการนำยางรถยนต์เก่ามาดัดแปลงเป็นข้าวของเครื่องใช้ประเภทใดได้บ้าง เพื่อช่วยเหลือเด็กๆในชุมชนกลางหุบเขาแห่งนี้ ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นครับ
โรงเรียนบ้านอูตุมแห่งนี้นะครับมีเด็กนักเรียนนะครับอยู่ที่นี่ประมาณ 200 คน ซึ่งส่วนใหญ่นะครับก็เป็นชาวเขาเผ่าม้งแล้วก็เผ่ากะเหรี่ยงนะครับซึ่งที่นี่นะครับก็เป็นศูนย์กลางเลยนะครับเด็กที่มาที่โรงเรียนแห่งนี้นะครับก็ต้องเดินทางมาอย่างน้อยประมาณ 1 กิโลเมตรทุกวัน และเพราะความยากจนเนี่ยนะครับทำให้พวกเขาไม่มีรองเท้าใช้ บางทีเขาต้องเดินมาโรงเรียนอาจจะประสบกับเรื่องของการไปเหยียบเศษหินเศษปูนต่างๆทำให้เชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายทำให้เจ็บป่วยได้นะครับวันนี้โตโยต้าคนจริงสร้างสุขปี 2 พร้อมด้วยจิตอาสาเลยอาสาที่จะเข้ามาแก้ไขปัญหาให้กับพวกเขานะครับให้พวกเขาสามารถที่จะมีความสุขได้อย่างยั่งยืนครับ
เด็กที่นี่นี่ส่วนใหญ่นะคะมีฐานะยากจนแล้วคราวนี้ปรากฏว่าที่เราเจอเนี่ยคือเด็ก เวลาถ้าเกิดไม่สบายขึ้นมาเนี่ยจะเกิดโรคระบาดแบบรวดเร็วมากเลย อย่างเช่นโรคผิวหนัง การเป็นไข้หวัด นะคะ เป็นอีสุกอีใสเงี้ย จะ
ก็คือติดต่อรวดเร็วมากเลย
ติดต่อรวดเร็วมากเลยค่ะ
อะไรอย่างนี้มีวิธีการแบบว่ารับมือกับปัญหาสุขภาพของเด็กๆยังไง
ปัญหาสุขภาพของเด็กเนี่ยตอนนี้ก็คือคุณครูฝ่ายอนามัยนะคะ ก็ได้ให้คำแนะนำนะคะ นอกจากคำแนะนำเนี่ยเราก็มีการรณรงค์นะคะ ในเรื่องการสวมรองเท้านะคะ อย่างรองเท้าเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยงบประมาณนะคะ เราก็ได้เจียดไปซื้อรองเท้าให้กับเด็กนะคะ บางส่วนแต่ก็ไม่ทั่วถึงค่ะ บางครอบครัวเนี่ยไม่เห็นความสำคัญของรองเท้าเลย เนื่องจากว่า หนึ่งไม่จำเป็น เพราะว่าเขายังมีชีวิตดั้งเดิมนะคะ การเดินทางของเด็กที่มาพักนอนแล้วก็มากินนอนที่โรงเรียน เราก็จะประสบปัญหาเรื่อง เชื้อโรคนะคะที่มาเข้ามากับทางน้ำทางดิน
มีเด็กนักเรียนมาใช้ห้องพยาบาลเยอะเหมือนกันค่ะ เพราะว่าเด็กส่วนมากก็ไม่มีรองเท้าค่ะ เวลาเดินจากที่บ้านมาก็จะโดนเศษไม้เศษตะปูเศษ อะไรเศษหินอะไรเรื่อยๆก็มีเยอะเหมือนกัน
และตอนนี้นะครับทางทีมโตโยต้าคนจริงสร้างสุขปี 2 รวมถึงจิตอาสานะครับกำลังพูดคุยกับผอ.ในเรื่องของปัญหาของชุมชนนี้รวมถึงเด็กๆที่นี่นะครับจะได้นำมาซึ่งแนวทางในการแก้ไขปัญหา ซึ่งก็เน้นในเรื่องเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืนรวมถึงนะครับเรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วย ซึ่งเราก็จะมีผู้เชี่ยวชาญนะครับในเรื่องเกี่ยวกับการแปรสภาพยางรถยนต์เก่านะครับให้กลายเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ เพื่อนำความรู้ตรงนี้นะครับมาถ่ายทอดให้กับชุมชนรวมถึงเด็กๆ เพื่อให้เขาสามารถที่จะนำความรู้ตรงนี้มาแก้ไขปัญหาในอนาคตที่เกิดขึ้น รวมถึงมาต่อยอด แล้วก็เป็นอาชีพในอนาคตอีกด้วยครับ
ปัญหาเด็กๆขาดแคลนรองเท้ากำลังจะถูกแก้ไข ผ่านการจัดการองค์ความรู้จากวิทยากรผู้เชี่ยวชาญ ด้านการแปรสภาพยางรถยนต์ที่ใช้แล้ว ให้เป็นสิ่งของที่สร้างประโยชน์ โดยการถ่ายทอดความรู้ให้กับทีมงาน และจิตอาสาจากทางบ้าน ร่วมผนึกกำลังผสานความร่วมมือ จัดการแปรสภาพยางรถยนต์เก่าเหลือใช้ ไปสู่นวัตกรรมเพื่อความสุข เพื่อสิ่งแวดล้อม และความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของเด็กๆ และชาวบ้านในชุมชนหมู่บ้านอูตูมแห่งนี้ครับ
สัปดาห์หน้านะครับเราจะมาติดตามการแก้ไขปัญหานะครับในเรื่องการขาดแคลนรองเท้าของเด็กๆที่ชุมชนแห่งนี้ รวมถึงนะครับเราจะนำยางรถยนต์เก่าๆเหล่านี้นะครับมาดัดแปลงเพื่อให้กลายเป็นรองเท้าให้กับเด็กๆ แล้วก็เครื่องใช้สอยต่างๆด้วยนะครับเรื่องราวจะเป็นยังไงติดตามได้ในคนจริงสร้างสุขปี 2 ครับ
โครงการโตโยต้าคนจริงสร้างสุขปี 2 กำลังรับสมัครจิตอาสานะครับ เพื่อไปทำกิจกรรมช่วยเหลือในชุมชนต่างๆ ท่านผู้ชมท่านใดสนใจก็ติดตามรายละเอียดได้ทาง www.thairealtv.com ครับ